ขุนพันนำโชค งวดวันที่ 30 ธันวาคม ให้เลขเด่น 0 1 4 7 9 เลขชุด 2 ตัว 1 2 1 5 1 6 1 7 1 8 1 9 2 4 2 5 2 6 2 7 2 8 2 9 เลขชุด 3 ตัว 0 1 5 0 1 6 0 1 7 0 1 9 0 2 5 0 2 6 0 2 7 2 2 9 ในงวดวันที่ 16 ธันวาคม เลขชุด 2 ตัว 57 เข้า 2 ตัวบน 58 เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวล่าง 85 แม่ตะเคียนทองให้โชค งวดวันที่ 30 ธันวาคม ให้เลขมงคลปักหลักบน 0 2 4 9 เลขปักหลักร้อย 2 3 7 0 เลขปักหลักสิบ 1 2 4 6 เลขปักหลักหน่วย 4 5 7 8 เลขชุด 2 ตัวบน 2 4 2 5 2 6 2 7 2 8 เลขมงคลปักหลักล่าง 1 3 4 8 เลขปักหลักสิบ 2 4 6 8 เลขปักหลักหน่วย 1 3 4 6 เลขชุด 2 ตัวล่าง 8 1 8 3 8 4 8 6 8 0 ในงวดวันที่ 16 ธันวาคม เลขมงคลปักหลักบน 57 เข้า 3 ตัวบน 757 เลขปักหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย มาหลักเดียวคือหลักสิบ เลขชุด 2 ตัวบน 85 เข้า 2 ตัวล่าง เลขมงคลปักหลักล่าง 5 เข้าหลักหน่วยล่าง เลขปักหลักสิบหลักหน่วยมาสลับหลักกันนะครับ ก็คือ 5 ไปอยู่หลักสิบ ส่วน 8 ไปอยู่หลักหน่วย เลขชุด 2 ตัวล่างที่ให้มา 75 ไปเข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวบน 57 นิตยสารบังเอิญงวดวันที่ 30 ธันวาคมให้เลขเด่น
ให้คม
4 8 เลขชุด 2 ตัว 41 45 47 49 84 85 87 89 ในงวดวันที่ 16 ธันวาคม เลขชุด 2 ตัว 85 เข้า 2 ตัวล่าง